เอาเลยครับสวัสดีพวกผม shotgunkayTH Channel นะครับผมเนี่ยในสารคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในคลิปที่มีชื่อว่าห้ากับดักแกล้งเพื่อนที่คุณรู้ว่ามันไม่ได้ผลแต่คุณก็ยังจะทำมัน ก็จะมีกับดักอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ
I'm like, hey, what's up? Hello. To my
กับดักชิ้นแรกหลุมลาวา เป็นกับดักชนิดที่ว่าทำง่ายที่สุดแล้วก็ใช้งบน้อยมากเพียงแค่มีลาวา และที่ขุด วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่คุณเข้าไปขุดหลังประตูลงไปสักประมาณสี่บล็อกแล้วก็ใส่ลาวาเข้าไปแล้วก็จบกลไกก็จะแสน basic มากเพียงแค่ player คนนั้นเปิดประตูแล้วก็เดินเข้าไปตกตายเท่านั้นเองอุ้ยดอกดอกไม้ อุ้ยใกล้ค่ำแล้วกลับบ้านดีกว่าเนี่ย ลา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 เฮ้ย เออ ฝากลูกเมียกันด้วย แล้วแผ่นดินเฮ้ยเพลงนี้มันโหนกจริงๆเว้ยฟังตั้งแต่เด็กๆเลย โอ้จำได้จำได้จำได้ลุงตู่ใช่ไหมลุงตู่แต่งเออ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน จึ๊บ เอ้าเฮ้ยใครมาทำอะไรตรงนี้ไว้วะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งวางลาวา มึงกะเล่นกูตายใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งนี่แม่งโง่ว่ะ แค่นี้ก็จบแล้ว กับดักที่สองทรายถล่ม เป็นกับดักที่ต้องอาศัยกลไกการบั๊กของ torch โดยการที่วาง torch ไว้รอบๆเพชรแล้วก็นำทรายไปวางข้างบน torch พอ player คนนั้นขุดเพชร torch ก็จะแตกออกแล้วก็ทรายก็จะถล่มลงมาทับเขา โว้ เฮ้ยโอ้โหเพชรอู้ยเศษเศษเศษจังหวะนี้โอ้เพชรฟรีเพชรฟรีขุดแม่มเลยใครมาวางไว้ เออเออเออโอ้โหโอ้โอ้โอ้ตาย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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมันอือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดขุดขุด ตื้อตื้อตื้อเฮ้ยโอ้โหเพชรอืมกูรู้เลยขุดต้องทับกูแน่ๆจึ๊บปั๊บแม่ โอ้ไอคนสร้างมันโง่หรือมันแกล้งโง่วะเนี่ยนี่ไม่ได้แดกกูหรอก อืม สี่ทิศทางสี่ทิศทางแต่กูกะจะฆ่ากูดิ <laughs> ขุดแม่มเลยขุดแม่มเลย เอาเพชรอ๋ออยู่นี่ เย้ได้เพชรฟรี กับดักที่สามแป้นเหยียบเด้งดึงเป็นกับดักที่บอกได้ว่าใช้งบประมาณมากกันเลยทีเดียวเพราะเราต้องมี sticky piston แล้วก็แป้นเหยียบ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่คุณขุดรอบๆแล้วก็เหลือตรงกลางไม่วางแป้นเหยียบ ตรงรอบๆนั้นก็วาง sticky piston แล้วก็วางไม้บน sticky piston จากนั้นเวลาคุณไปเหยียบมันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆไม่เหี้ยไม่ได้เพชรยังไม่พอเสียของไปอีกเข้าบ้านแล้วเอาแล้วใครมาขุดอะไรเนี่ยอะขุดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 แม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยออกไม่ได้ไอ้ชิบหายเออใครมาวางกับดักวะ เฮ้ยเฮ้ยได้เพชรฟรีได้เพชรฟรีเออ pickaxe ก็ยังอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะอ่ะอ่ะแล้วใครมาขุดอะไรไว้เออ โอ้ยไอคนเดิมอีกแล้วแน่ๆเลยมันโง่หรือมันแกล้งโง่วะเนี่ยไอจิ๊บหายขุดตรงนี้ออกก็ออกนี่แหละ กับดักที่สี่กล่องมรณะ เป็นกับดักที่ง่ายและได้ผลจริงสำหรับผู้เล่นใหม่ วิธีทำก็แค่นำ table ของกล่องสมบัติมาวาง และวาง ที เอ็น ที ด้านล่าง พอเขาเปิดมันก็จะระเบิดโดยทันทีเหมือนเราใช้ปุ่มกด แม่งเอ้ย diamond ก็ไม่ได้โดนขังอดอาหารตายอีกเอ้ยอะไรอีกแล้วนะ เอ้ยเฮ้ย ฟรี diamond แน่แน่ฟรี diamond นั่นไง กูได้ diamond แล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห กูไปเผาบ้านมึงมาเหรอวะ โอ้ยชีวิตเพชรก็ได้ฟรีไอ้นั่นก็สร้างกับดักโง่อีกโอ้ เอาแล้วอะไรอีกล่ะเนี่ยนี่แดงๆใช่เลยใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไงนี่กล่องธรรมดาอยู่นี่อีหนู ขุดออกดีครับ วิธีทำก็แค่นำ table ของกล่องสมบัติมาวางและวาง ที เอ็น ที ด้านล่างพอเขาเปิดมันก็จะระเบิดโดยทันทีเหมือนเราใช้ปุ่มกด แม่งเอ้ย diamond ก็ไม่ได้โดนขังอดอาหารตายอีกเอ้ยอะไรอีกแล้วนะ เอ้ยเฮ้ย ฟรี diamond แน่แน่ฟรี diamond นั่นไง กูได้ diamond แล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห กูไปเผาบ้านมึงมาเหรอวะ โอ้ยชีวิตเพชรก็ได้ฟรีไอ้นั่นก็สร้างกับดักโง่อีกโอ้ เอาแล้วอะไรอีกล่ะเนี่ยนี่แดงๆใช่เลยใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไงนี่กล่องธรรมดาอยู่นี่อีหนู ขุดออกดีครับจะเปิดทำเหี้ยอะไร วิธีทำก็แค่นำ table ของกล่องสมบัติมาวางและวาง ที เอ็น ที ด้านล่างพอเขาเปิดมันก็จะระเบิดโดยทันทีเหมือนเราใช้ปุ่มกด แม่งเอ้ย diamond ก็ไม่ได้โดนขังอดอาหารตายอีกเอ้ยอะไรอีกแล้วนะ เอ้ยเฮ้ย ฟรี diamond แน่แน่ฟรี diamond นั่นไง กูได้ diamond แล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห กูไปเผาบ้านมึงมาเหรอวะ โอ้ยชีวิตเพชรก็ได้ฟรีไอ้นั่นก็สร้างกับดักโง่อีกโอ้ เอาแล้วอะไรอีกล่ะเนี่ยนี่แดงๆใช่เลยใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไงนี่